สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับดาอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะ เราจะทำการสร้างพื้นหลังแบบนี้นะคะ ให้มันน่ารักน่าใช้นะคะ หรือว่าเราจะเอามาใช้ ก็ได้นะคะ อย่างเช่นดาเองก็ เอามาตกแต่งเป็นภาพนะคะ ประมาณเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตาก่อนนะคะ แล้วก็เอามาตกแต่งเป็นภาพประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเอาไปแบบใช้ได้นะ ใช้ได้เวลาที่เราต้องการตกแต่งภาพรีวิวหรือว่าอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำพื้นหลังกันนะคะ โอเค ขออนุญาตปิดตาไว้ก่อน เดี๋ยวสร้าง layer ใหม่เลยนะคะทุกคน โอ้สร้างงานใหม่เลย หน้าแรกของ ไอบิสเพ้นท์ นะคะ จากนั้นกดที่ Gallery ค่ะ กดที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็ยังคงยืนยันว่าเราจะใช้พื้นหลังอยู่ที่1:1นะคะ โอเค จากนั้นเลือกเทสีที่เราต้องการเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราเลือกเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เป็นสีชมพูเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะ จากนั้นกดเพิ่ม layer ขึ้นมาค่ะกดที่เมนูค่ะ เลือกฟิลเตอร์ค่ะ เลื่อนหาคำว่ากรอบค่ะ จากนั้นเลือกตารางจำนวนนะคะ ตัวนี้นะเราจะ ลดความหนาลงนะคะ แล้วก็ คอลัมน์จะเพิ่มเป็น 10 นะคะ ถ้า 10 10 นะคะ เราก็จะได้เส้นตารางเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้เส้นตารางเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็กำลังดีนะคะ หรือว่าจะเป็น 9 ก็ได้นะคะ ให้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็ 9 นะ แต่ว่า 10 กำลังพอดีนะคะ แล้วก็สีนะคะ สีก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ข้างล่างสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นสีของเส้นกรอบที่เราต้องการนะคะ สีของเส้นกรอบที่เราจะใช้นะคะ อันนี้นะ ประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ กดปิดออกไปเลยค่ะทุกคน กดเพิ่ม layer มาอีก1 layer นะคะ เลือกเมนูที่แปรงสีค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกสีที่ เหมือนกับแบบ อ่อนลงมาอีก หรือว่าสีที่ตัดกันก็ได้นะคะ อย่างเช่น อันนี้มันเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเลือกจริงๆ ก็จะเป็นสี โอรสอ่อนๆนะคะ โอรสอ่อนๆ แล้วก็เอามาทาดูอย่างนี้นะคะ เอามาวาดดูอย่างนี้เนาะ โอเค ถ้าสีนี้มันโอเคตรงกันแล้วนะ เราก็จะเพิ่มขนาดของแปรง บัตรขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาทำการเอามาวาดเลย ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่ ไม่มีความพอใจนะคะโอเค ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้เราก็สามารถเอาไปตกแต่งได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปตกแต่งเป็น ภาพต่างๆได้เลยนะคะ ภาพต่างๆได้เลย ตกแต่งยังไงหรอ ตกแต่งยังไง เอาอะไรมาตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนก็อยากจะถามเนาะอยากจะถาม แล้วก็เป็นคนที่ศิลปะในการวาดน้อยมากเลยนะคะทุกคน โอเค ตกแต่งอย่างไร เดี๋ยวเราขอเติมฝั่งทางนี้นิดนึง
เงียนชาติของเงียน
ตกแต่งฝั่งทางนี้นิดนึงนะคะ โอเค เราโอเคกับอันนี้แล้วนะ แล้วคราวนี้เราก็จะเอามาตกแต่งโดยการเพิ่มนะคะ กดเครื่องหมายบวกเข้ามานะคะ แล้วก็เอาภาพของเรามาใส่
ถอดกุญแจว่าได้ โอ้มันถอด
เอาภาพของเรามาใส่นะคะ จากนั้นก็ไปเอาภาพสินค้ามาใส่ค่ะ ภาพสินค้ามาใส่นะคะ โอเค ถ้ายังไม่พอก็ พิมพ์ตัวอักษรเพิ่มได้เลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะดาก็ทำการพิมพ์ตัวอักษรเพิ่มแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนสีตัวอักษรเนาะ ใครที่อยากทำตัวอักษรสีอะไรนะ EP ที่ผ่านมาก็มีการทำ เทรนการทำสีตัวอักษร เทรนการทำตัวอักษรแบบสีทองแบบอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปดูได้นะคะ ไปดูได้เลยนะ เดี๋ยวมันจะเยอะแยะหลายสีเกินไปนะคะ ใช้เป็นสีน้ำเงินเข้มๆแทนนะคะ เพิ่มเส้นกรอบขึ้นมาให้หนา โอเคประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็อาจจะใส่ อันนี้เป็นดามีลายน้ำที่ทางแบรนด์ให้มานะคะ แบบเพื่อนๆเขาเอามาแชร์กันนะเนาะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ ประมาณนี้น่ารักฟุ้งฟิ้งแล้วนะคะทุกคนใครที่อยากที่จะแต่งภาพสวยๆมินิมอลแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ